สวัสดีครับ วันนี้อาสาพาเพลินนะครับ พาเพื่อนๆมาที่จังหวัดพัทลุงนะครับ มาที่ไร่องุ่นหมื่นสิรินะครับ แนวตัวร้านนะครับก็จะเป็นคาเฟ่แนวสวนนะครับ มาถึงร้านเราก็ต้องสั่งน้ำองุ่นนะครับ เป็นของจากสวนเลย เขา จะมีเป็นโซนคาเฟ่แล้วก็เป็นโซนที่ให้นักท่องเที่ยวที่มาอุดหนุนนะครับ สามารถซื้อบัตรนะครับ คนละ 20 บาท สามารถเข้าชมสวนองุ่นด้านหลังได้เลยนะครับ ครับตัวร้านก็จะประกอบไปด้วยด้านร้านนะครับ ที่เป็นโซนนั่ง coffee สบายๆนะครับ แล้วก็โซนด้านหลังนะครับ จะเป็นโซนสวนที่สามารถเข้าไปชมองุ่น สายพันธุ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการจะมาแบบ วันหยุดธรรมดาก็คนจะน้อยมากๆโซนที่ผมมาก็แทบจะไม่มีใครเลย ก็สะดวกแล้วก็ส่วนตัวมาก องุ่นที่ผมไปก็ช่วงนี้ก็จะมีออกอยู่โซนนี้ครับข้างด้านหน้าแล้วก็ โซนด้านหลังพี่ๆเขาก็บอกว่าเพิ่งแต่งกิ่งไปนะครับ ก็ยังออกลูกเล็กๆ ก็ยังไม่สวย ก็เลยได้ถ่ายไปโซนด้านหน้านะครับ ใครที่จะมาอุดหนุนหรือว่ามาชมองุ่นนะครับ ก็สามารถติดต่อทางเพจเขาแล้วก็ถามดูว่าองุ่นเขาออกดอกออกผลหรือยังนะครับ ว่าสามารถไปถ่ายรูปได้ไหมไปชมสวนได้ไหมนะครับ อ๋อแล้วก็ทางสวนเขานะครับก็จะมีการจำหน่ายเป็นพวกกิ่งพันธุ์ขององุ่นนะครับ สามารถสอบถามได้ถ้าใครต้องการพวกกิ่งพันธุ์ที่ ของจากสวนไปปลูกนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นโซนที่แบบ ร่มรื่นนะครับ เพราะว่าถึงจะไม่มีหลังคาด้านบนก็จะมีเป็นพวก ต้นองุ่นที่มันพันอยู่บน ตะแกรงด้านบนนะครับ แล้วก็แสงลงมาไม่ถึง แล้วก็ช่วงที่ผมไปก็อาจจะแสงไม่เยอะทำให้ ร่มรื่นแล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยนะครับ แดดก็ไม่ร้อน ถ้าใครต้องการจะให้อาหารปลาครับก็สามารถให้ได้ อันนี้ก็มีจำหน่าย ใครที่หาที่พักผ่อนนะครับ ที่นี่ก็จะเหมาะแก่การพักผ่อน แล้วก็ ดูวิวพวกธรรมชาตินะครับ จริงๆสวนเขาใหญ่นะครับ ด้านหลังก็จะมีสวนองุ่นอีกเยอะเลย แต่ว่าผมไม่ได้พาเดินให้ดูนะครับ ใครที่อยากมาพักผ่อนหรือว่ามานั่งชิลๆดูบรรยากาศที่นี่ก็เหมาะสมเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอาสาพาเพลินด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปที่ไหน ฝากรับชมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ